สวัสดีนักเรียนทุกคนแล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องปฏิกิริยาเคมีในชีวิตประจำวันค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ อยู่ในสาระที่ 2 วิทยาศาสตร์กายภาพมาตรฐานว 2.1 ตัวชี้วัดม 3 ข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 8 ค่ะ โดยที่ข้อที่ 6 นะคะ นักเรียนจะต้องอธิบายปฏิกิริยาการเกิดสนิมของเหล็ก ปฏิกิริยาของกรดกับโลหะ ปฏิกิริยาของกรดกับเบส และปฏิกิริยาของเบสกับโลหะ โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์และอธิบายปฏิกิริยาการเผาไหม้ การเกิดฝนกรด การสังเคราะห์ด้วยแสง โดยใช้สารสนเทศ รวมทั้งเขียนสมการข้อความ แสดงปฏิกิริยาดังกล่าว ต่อไปนะคะ ตัวชี้วัดข้อที่ 7 ค่ะ นักเรียนต้องระบุประโยชน์และโทษของปฏิกิริยาเคมีที่มีต่อสิ่งมีชีวิต และสิ่งแวดล้อม และยกตัวอย่างวิธีการป้องกัน และแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นจากปฏิกิริยาเคมีที่พบในชีวิตประจำวันจากการสืบค้นข้อมูล และตัวชี้วัดข้อสุดท้ายข้อที่ 8 นะคะ ในเรื่องนี้ก็คือให้นักเรียนนะคะ ออกแบบวิธีการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน โดยใช้ความรู้เกี่ยวกับปฏิกิริยาเคมี โดยบูรณาการจากวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และวิศวกรรมศาสตร์ ซึ่งในเรื่องของปฏิกิริยาเคมีในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันก็มีหลากหลายมากเลย หลากหลายปฏิกิริยาเคมี ครูก็เลยนำมาให้นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้กันทั้งหมด 7 ปฏิกิริยาค่ะ ได้แก่ 1. ปฏิกิริยาการเกิดสนิมของเหล็ก 2. ปฏิกิริยาของกรดกับเบส 3. ปฏิกิริยาระหว่างกรดกับโลหะ 4. ปฏิกิริยาระหว่างเบสกับโลหะ 5. ปฏิกิริยาเผาไหม้ 6. การเกิดฝนกรด และสุดท้ายการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของปฏิกิริยาการเกิดสนิมของเหล็ก และปฏิกิริยาของกรดกับเบสนะคะ เรื่องแรกเลยคือปฏิกิริยาการเกิดสนิมของเหล็ก นักเรียนคิดว่า โซ่รถเนี่ยพอมันเกิดสนิมขึ้นมาแล้วมันเป็นยังไงคะในการขับขี่มันจะช้าลงถูกไหม ถ้าเกิดมันไม่มีสนิมมันก็คงจะเคลื่อนที่และทำงานได้รวดเร็วมากกว่านี้ถูกไหมคะ แล้วทีนี้สนิมมันคืออะไรนะ นักเรียนรู้จักคำว่าสนิมไหมคะว่ามันคืออะไร ถ้ายังไม่รู้จักนะคะ วันนี้เราจะมารู้จักเจ้าสนิมตัวนี้กันว่ามันเกิดจากอะไรทำไมถึงต้องมีสนิมนั่นเองค่ะ โดยให้นักเรียนนะคะ จดตารางบันทึกผลการทดลองนะคะ อันนี้ลงไปก่อนนะคะ ถ้านักเรียนจดเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาดูกิจกรรมที่เราจะทำการทดลองในวันนี้ค่ะ
ซึ่งในกิจกรรมนี้นะคะ เราต้องการศึกษาเรื่องการเกิดสนิมใช่ไหมคะ เราก็จะทำการขัดตะปูด้วยกระดาษทรายก่อนค่ะ เพื่อนำสารป้องกันการเกิดสนิมนะคะ ออกไปให้หมดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ครูก็จะนำตะปูนะคะ ใส่ลงในหลอดทดลองที่ 1 2หลังจากนั้นนะคะ ครูจะเติมน้ำกลั่นลงไปครึ่งหนึ่งของตะปูในหลอดทดลองที่ 1 ค่ะ ส่วนในหลอดทดลองที่ 2 ครูจะใส่สำลีลงไปนะคะ และใส่ผงแคลเซียมคลอไรด์ลงไปเพื่อเป็นการดูดความชื้นของมันค่ะ ค่ะส่วนหลอดที่ 3 นะคะ ครูจะใส่น้ำลงไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะนำน้ำไปต้มค่ะ เพื่อไล่แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากหลอดทดลองให้หมดค่ะ และครูก็จะนำตะปูนะคะหย่อนใส่ลงไปในหลอดทดลองที่ 3 เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ปิดด้วยจุกยางค่ะ เมื่อเราได้ดังนี้แล้วนะคะ เราก็มาสังเกตกันค่ะว่าวันที่ 1 มีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ สังเกตทั้งหมด 3 วันนะคะ และบันทึกผลการทดลองลงในตารางบันทึกผลค่ะ
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทดลองเราก็มาดูที่ตารางบันทึกผลการทดลองกัน เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเวลาผ่านไป 3 วันเป็นยังไงคะ หลอดที่ 1 เป็นยังไงเอ่ย มีตะกอนสีแดงใช่ไหม มีตะกอนสีน้ำตาลเกิดขึ้น ส่วนหลอดที่ 2 เหมือนเดิม และหลอดที่ 3 ก็เหมือนเดิม นักเรียนบันทึกผลการทดลองได้ดังนี้ไหมคะ เรามาลองตอบคำถามกันดูซิว่า เพราะเหตุใดเราจึงใส่แคลเซียมคลอไรด์ลงไปในหลอดที่ 2 คะ นักเรียนคิดว่าเพราะอะไร ลองหยุดคลิปวิดีโอแล้วก็ลอง ตอบคำถามครูดูนะคะ สาเหตุที่เราใส่แคลเซียมคลอไรด์ลงไปนะคะ ก็เพื่อให้แคลเซียมคลอไรด์เนี่ยไปดูดความชื้น หรือน้ำในอากาศนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เพราะอะไรนะคะ เราจึงเติมน้ำมันพืชลงไปในหลอดทดลองที่ 3 ค่ะ นักเรียนลองกดหยุดแล้วตอบคำถามครูดูนะคะ สาเหตุที่เราเติมน้ำมันพืชลงไปในหลอดทดลองที่3ก็เพราะว่า จะให้น้ำมันพืชนะคะ ไปปิดกั้นไม่ให้แก๊สออกซิเจนเนี่ยกลับเข้าไปละลายในน้ำได้นั่นเองค่ะ แล้วนักเรียนคิดว่าตะปูเหล็กในแต่ละหลอดสัมผัสกับสารใดบ้างคะ เริ่มจากหลอดที่1เลยค่ะ หลอดที่1ตะปูเหล็กสัมผัสกับน้ำและอากาศ หลอดที่2ตะปูเหล็กสัมผัสกับอากาศแต่ไม่ได้สัมผัสกับน้ำค่ะ หลอดที่3ตะปูเหล็กสัมผัสกับน้ำค่ะ แต่ไม่ได้สัมผัสกับอากาศ ดังนั้นตะปูเหล็กในหลอดทดลองใดบ้างคะที่มีการเปลี่ยนแปลงและมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร จากการทดลองนะคะ ตะปูเหล็กหลอดที่1เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ โดยการเปลี่ยนแปลงนะคะทำให้เกิดของแข็งสีน้ำตาลแดงขึ้นอยู่ที่ตะปูเหล็กนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะทำให้เราสรุปได้ว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดสนิมเหล็กนั้นก็คือ น้ำและแก๊สออกซิเจนค่ะ เนื่องจากหลอดทดลองที่1นะคะ เกิดสนิมเหล็กเกิดขึ้นเพียงหลอดเดียวค่ะ จึงทำให้เราสรุปได้ว่าเหล็กจะเกิดสนิมได้เมื่อสัมผัสกับน้ำและแก๊สออกซิเจนนั่นเองค่ะ จากปฏิกิริยาการเกิดสนิมของเหล็กนะคะ สรุปได้ว่าเมื่อเหล็กสัมผัสกับน้ำหรือความชื้นในอากาศและแก๊สออกซิเจน จะเกิดปฏิกิริยาเคมีได้ผลิตภัณฑ์เป็นสนิมเหล็ก เราสามารถเขียนเป็นสมการ ข้อความได้ดังนี้นะคะ เหล็กบวกกับน้ำได้เป็น เหล็กบวกกับน้ำบวกกับอากาศแก๊สออกซิเจนนะคะ จะได้เป็นสนิมเหล็กขึ้นมาค่ะ พอ เกิดสนิมเหล็กเนี่ยก็ส่งผลให้เป็นยังไงคะ เหล็กตรงนั้นเนี่ยก็จะเกิดการผุกร่อนเสื่อมประสิทธิภาพนะคะ สามารถแตกหักได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วถ้าสมมุติว่า เรานำปูเหล็กเนี่ยมาวางไว้เป็นระยะเวลานาน นักเรียนคิดว่ามันจะเกิดสนิมไหมคะ จากสิ่งรอบๆตัวของเราเลยก็คือ มันก็จะทำให้เกิดสนิมนั่นเองเพราะว่าตะปูเหล็กเนี่ยมีการทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจนและความชื้นในอากาศนั่นเอง แต่ถ้านำตะปูเหล็กวางไว้ในบริเวณที่ไม่มีแก๊สออกซิเจน นักเรียนคิดว่าตะปูเหล็กจะเกิดสนิมหรือเปล่าคะ คำตอบก็คือไม่เกิดสนิมค่ะ เพราะไม่มีแก๊สออกซิเจนที่ไปเป็นปัจจัยในการทำปฏิกิริยาที่ทำให้เกิดสนิมนั่นเอง วิธีการป้องกันการเกิดสนิมนะคะ ถ้าสมมติว่าสนิมเกิดบริเวณ วัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างก็จะทำให้การก่อสร้างเนี่ยเกิดการผุกร่อนแล้วก็ไม่แข็งแรงสามารถพังทลายได้ง่ายใช่ไหมคะดังนั้นเราจึงมีวิธีการป้องกันการเกิดสนิมเหล็กค่ะก็คือเราสามารถนำเหล็กนะคะมาทาสีแล้วก็นำมาเคลือบกับน้ำมันค่ะเพื่อป้องกันการเกิดสนิมเหล็กนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะสามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะคือ 1. เมื่อเหล็กสัมผัสกับน้ำหรือความชื้นในอากาศและแก๊สออกซิเจนจะทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีที่จะได้ผลิตภัณฑ์เป็นสนิมเหล็กซึ่งสนิมเหล็กตัวนี้เป็นของแข็งมีลักษณะสีเป็นน้ำตาลแดงค่ะ 2. ปฏิกิริยาเคมีนี้เราเรียกว่าการเกิดสนิมเหล็กค่ะ และ 3. เราสามารถป้องกันได้โดยการทาสีบนผิวของวัสดุและสามารถเคลือบผิววัสดุได้ด้วยน้ำมันเพื่อไม่ให้เหล็กสัมผัสกับน้ำและแก๊สออกซิเจนอย่างโดยตรงค่ะ ต่อไปนะคะเป็นปฏิกิริยาอีกหนึ่งตัวค่ะก็คือปฏิกิริยาระหว่างกรดและเบสค่ะ นักเรียนคิดว่าปฏิกิริยาของ กรดและเบสเนี่ยเป็นเรื่องไกลตัวไหมคะ ถ้านักเรียนคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัว ครูว่านักเรียนลองคิดดูใหม่นะคะ นักเรียนเคยลอง ดื่มโค้กหรือน้ำอัดลมที่มีแก๊สเยอะๆไหมคะ แล้วหลังจากที่เรากินไปเยอะๆก็ทำให้เราเกิดอาการกรดไหลย้อนนั่นเองแล้วพอเราเกิดกรดไหลย้อนเราก็ต้องทำยังไงคะเราก็ต้องกินยาลดกรดถูกไหมคะ นักเรียนคิดว่ายาลดกรดเนี่ยมันมีประสิทธิภาพยังไงมีคุณสมบัติยังไงที่ไปช่วยในการลดกรดลงได้ถ้านักเรียนสงสัยนะคะวันนี้เราจะได้คำตอบจากการทำกิจกรรมอันนี้กันค่ะ ซึ่งเราจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งสิ่งนั้นเป็นกรดหรือเบสเราก็ต้องรู้จักก่อนว่าเราจะสามารถนำสิ่งสิ่งนั้นมาทดสอบได้อย่างไรโดยวิธีการทดสอบความเป็นกรดและเบสของสารเนี่ยก็สามารถทดสอบได้หลายวิธีค่ะหนึ่งในนั้นก็คือการใช้กระดาษลิตมัสค่ะครูเชื่อว่านักเรียนหลายคนก็เคยได้ลองใช้กันบ้างแล้วใช่ไหมคะ การใช้กระดาษลิตมัสนะคะก็คือ ถ้ากระดาษลิตมัส เปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีแดงแสดงว่าสารตัวนั้นมีความเป็นกรดค่ะแต่ถ้าสารตัวนั้นเปลี่ยนจากสีแดงไปเป็นสีน้ำเงินแสดงว่าสารตัวนั้นเป็นเบสค่ะและก็ถ้าเกิดไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแสดงว่าสารตัวนั้นมีคุณสมบัติเป็นกลางค่ะ ซึ่งกระดาษลิตมัสตัวนี้นะคะ ก็สามารถบอกได้แค่เพียงความเป็นกรดหรือเบสเท่านั้นค่ะ ไม่สามารถบอกได้ว่าสารตัวไหนเป็นกรดที่มากกว่า หรือสารตัวไหนเป็นเบสที่มากกว่าค่ะ แต่ถ้าเกิดเราอยากรู้ไปถึงว่าสารตัวไหนเป็นกรดที่มากกว่า สารตัวไหนเป็นเบสที่มากกว่านะคะ เราสามารถใช้ในตัวนี้ค่ะ ก็คือ ซึ่งอย่างที่ครูบอกค่ะว่า กระดาษลิตมัสนะคะ จะบอกได้แค่เพียงสารใดเป็นกรด แล้วก็สารใดเป็นเบสเท่านั้นค่ะ แต่ว่าไม่สามารถบอกได้ว่าสารไหนเป็นกรดมากกว่า หรือสารไหนเป็นเบสมากกว่านะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าสารไหนเป็นกรดหรือเป็นเบสมากกว่า เราต้องใช้อีกหนึ่งตัวค่ะ ก็คือ Universal Indicator นั่นเองค่ะ ซึ่ง Universal Indicator นะคะ ก็จะระบุความเป็นกรดเบสของสารค่ะ ที่เป็นค่า pH นะคะ โดยทั่วไปนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 14 ระดับค่ะ และอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่เราสามารถนำมาใช้วัดความเป็นกรดเบสได้นั่นก็คือ เครื่องวัดค่า pH นั่นเองค่ะ มีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย ซึ่งมันก็จะแสดงผลเป็นตัวเลขของค่า pH อันนั้นนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะให้นักเรียนวาดตารางบันทึกผลการทำกิจกรรมค่ะลงไปในสมุดก่อนนะคะ นักเรียนสามารถกดหยุดวิดีโอไว้ก่อนได้ค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาทำการ ทดลองกันค่ะ โดยการที่เราจะใช้สารละลายกรดเอซิติกนะคะ และสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์มาทำการทดสอบของ ในเรื่องเกี่ยวกับของ pH นั่นเองค่ะ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเราผสมสารละลายกรดกับสารละลายเบส จะเกิดปฏิกิริยาเคมีของกรดกับเบสทำให้สารละลายที่ได้มีค่า pH อยู่ระหว่างค่า pH ของสารละลายกรดและสารละลายเบสที่เป็นสารตั้งต้นนะคะ ซึ่งเมื่อเกิดปฏิกิริยาของกรดกับเบสเนี่ยจะทำให้ได้ผลิตภัณฑ์เป็นน้ำและเกลือค่ะ จะเขียนสมการได้ดังนี้นะคะ กรดบวกกับเบสได้เป็นน้ำบวกกับเกลือค่ะ ครูอยากรู้ว่าถ้ามีสารละลายกรด2ชนิด แล้วเราอยากรู้ว่าสารละลายกรดชนิดใดมีความเป็นกรดมากกว่ากันเนี่ย นักเรียนสามารถใช้กระดาษลิตมัสเพื่อตรวจสอบได้หรือไม่ เพราะอะไรคะ ลองตอบครูมาสิ เราสามารถใช้กระดาษลิตมัสในการตรวจสอบได้ว่าสารละลายอันนั้นเป็นกรดหรือเป็นเบสได้ แต่เราไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าสารละลายตัวไหนมีความเป็นกรดมากกว่ากันใช่ไหมคะ ถ้าเราต้องการจะตรวจสอบว่าสารละลายตัวไหนมีความเป็นกรดมากกว่ากัน เราต้องเลือกใช้ กระดาษ Universal Indicator ถูกไหมคะ และถ้า เรานำสารละลายที่มีค่า pH เท่ากับ 3 มาผสมกับสารละลายอีกชนิดหนึ่งที่มีค่า pH เท่ากับ 8 สารผสมที่เกิดขึ้นควรมีค่า pH เป็นเท่าไหร่คะ ระหว่างกอไก่มีค่า pH น้อยกว่า 8 ขอไข่มีค่า pH อยู่ระหว่าง 3 กับ 8 และคอควายมีค่า pH มากกว่า 8 ค่ะ สารละลายนะคะที่มีค่า pH เท่ากับ 3 ก็คือจะเป็นสารละลายกรดนั่นเอง และสารละลายที่มีค่า pH เท่ากับ 8 จะเป็นสารละลายเบสใช่ไหมคะ ดังนั้นคำตอบที่ถูกก็คือข้อ ขอไข่นั่นเองค่ะ ก็คือมีค่า pH อยู่ระหว่าง 3 กับ 8 นั่นเองค่ะ ซึ่ง อย่างการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันก็คือ อย่างที่ครูบอกไปเมื่อกี้ เรากินน้ำอัดลมเข้าไปเยอะๆจนเกิดอาการกรดไหลย้อน เราก็เลยกินยาลดกรดเข้าไป แสดงว่ายาลดกรดตัวนี้มีคุณสมบัติเป็นสารละลายเป็น เบสนั่นเองแล้วถ้าดินที่ เกิดอาการของดินเปรี้ยว เราควรจะทำยังไงคะ เอาอะไรมาโรยเอ่ย เคยได้ยินไหม บ้านใครทำปลูกผักบ้าง ก็คือการนำปูนขาวนั่นเองมาโรยหน้าดินเพื่อปรับสภาพดินให้จากการเป็นกรดให้กลายเป็นกลางนั่นเองค่ะ ดังนั้นปูนขาวมีคุณสมบัติเป็นเบสนั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็สรุปได้ง่ายเลยก็คือ เมื่อเกิดปฏิกิริยาเคมีของสารละลายกรดกับสารละลายเบสทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มี ความเป็นกรดและเบสลดลงเมื่อเทียบกับสารตั้งต้น 2. ปฏิกิริยาเคมีของกรดกับเบสสามารถเขียนแทนได้ด้วยสมการข้อความก็คือกรดบวกเบสได้ผลิตภัณฑ์เป็น น้ำบวกกับเกลือนั่นเองค่ะ วันนี้ครูไม่มีการบ้านนะคะ ก็ขอให้นักเรียนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ